ถ้าพูดถึงปลาหมอคางดำเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีครับ มันแพร่พันธุ์ไปทั่วครับ ช่วงนี้กำลังเป็นข่าวเลย และที่สำคัญบ่อผมเนี่ยบ่อหลังบ้านผมเนี่ยมันมีแน่นอนแต่ว่าจะไม่ได้เยอะมากนะทุกคน อันนี้ก็คือปลาหมอคางดำนะ แถบนี้นักล่ามันเยอะผมอยากจะบอก ทุกคนดูดิหัวหายไปเลย และในบ่อเนี้ยก็จะมีทั้งกุเลาปลากุเลาปลากระพง ในคลองก็เป็นพวกปลากดเยอะ นักล่ามันเยอะมันก็เลยจะไม่ได้มีเยอะมาก แล้วทุกคนดูอันนี้คือรอยเท้านักล่าที่แท้ทรูมันอยู่ไหน มันคืออะไรทุกคนพอจะเข้าใจไหมนี่อีกมันล่ายันปูอ่ะใช่หรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไปปักปั๊มมันนะแต่น่าจะเป็นมันแหละและไอ้รอยเท้านักล่าเนี่ยมันคืออะไรทุกคนนั่นไงเห็นไหมทุกคนไม่ใช่หมานะพวกนั้นคือตัวนาคเป็นนาคจากธรรมชาติเลยนะคือเราเข้าใกล้มันไม่ได้นะผมเลยต้องแอบถ่ายไกลๆแค่มันได้ยินเสียงหรือมันเห็นผมเนี่ยมันวิ่งเข้าป่าไปแล้วแล้วจากที่ผมลองสังเกตใช่ไหมว่าปลาหมอคางดำเนี่ยทำไมมันไม่ค่อยอยู่แถวนี้เยอะรู้สึกว่ามันไม่ชอบน้ำที่เชี่ยวแล้วลึกสักเท่าไหร่นะและยิ่งในพื้นที่ที่มี